กลุ่มเดียวกันแล้วฮะก็ BJC นะครับก็ที่มีการไป
ซื้อกันไปใช่ไหมฮะ
ซื้อ Big C นะครับ
อืม
ก็เชื่อมโยงกันนะฮะก็จะเห็นว่ากำไรนะครับในปี 58 เนี่ย ไตรมาส 3 อยู่ที่ 825 ล้านแล้วก็มาไตรมาส 3 ปีนี้อยู่ที่ 1,800 ล้านครับก็เพิ่มมา 975 ล้านบาทหรือเพิ่มมา 118% เลยทีเดียว นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับว่าบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเพราะว่า Big C ใช่ไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูกันนะครับ ส่วนเรื่องของ9เดือนนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นเหมือนกันจาก 2,098 ล้านมา 2,772 ล้านครับ ก็เพิ่มมา 674 ล้านแล้วก็เพิ่มมา 32% ครับ ก็ดูเข้าไปดูในรายละเอียดกันหน่อยนะครับคือในรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับคือเขาบอกว่าเรื่องของรายได้รวมเนี่ยก็ ไตรมาส 3 ปีนี้ก็ 38,135 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ 26,956 ล้านบาท คือหลักๆก็มาจากเรื่องของที่เขาขอกลุ่มสินค้าแล้วก็บริการทางการค้าปลีกสมัยใหม่นะครับจริงๆก็คือ Big C เนี่ยแหละฮะที่ เข้ามานะครับ ก็เลยทำให้มีรายได้เนี่ยตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการ ชี้แจงในส่วนของถ้าเกิดไม่รวมรายการกลุ่มสินค้าดังกล่าวที่เป็นของ Big C เนี่ยก็รายได้รวมในไตรมาส 3 ปีนี้เนี่ยก็ 12,241 ล้านบาทนะครับก็เติบโตที่ ร้อยละ 9.5 นะครับ ก็เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะครับก็มาจากกลุ่มสินค้าแล้วก็บริการทางบรรจุภัณฑ์แล้วก็กลุ่มสินค้าแล้วก็บริการทางเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็เทคนิค แต่ว่ามีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนนี่เลยครับ เท่ากับ 1,354 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าสุทธิจากภาษีแล้วคิดเป็นเงินจำนวน 1,083 ล้านบาท ผมตีกลมๆเป็น 1,000 ก่อนแล้วกันนะครับคือปุ๊บ ที่เราเห็น 1,800 เนี่ยถ้าก็แสดงว่ามันมีรายการทาง กำไรอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ราวๆประมาณ 1,000 ล้านนะครับ คือถ้าหักลบออก 1,800 หักลบไป 1,000 เนี่ยมันก็คือกับปีที่แล้วเลยนะครับอยู่ที่800 กว่าๆนะครับเหมือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกอย่างนั้น นะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับมันก็ล้อตามในส่วนที่เป็น Big C นะครับก็นะครับทำให้มีค่าใช้จ่ายรวมที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของกำไรเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า กำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับสาเหตุหลักก็เกิดจากที่บอกไปก็คือเรื่องของกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 1,354 ล้านนะครับก็ สุทธิภาษีก็ 1,083 ล้านบาทนะครับ ก็ แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มสินค้าอีก2กลุ่มนะครับที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็แยกไปชี้แจงเหมือนกันนะครับก็ถ้าดูจากงบรวมตรงส่วนนี้เนี่ยที่เขาชี้แจงเป็นรายบรรทัดครับก็จะเห็นว่ามีไตรมาส 3มีเรื่องของตัว บิ๊กซีเข้ามานะครับ 20,000 กว่าล้านเลยซึ่งทำให้ฐานรายได้ของตัวอื่นเนี่ยเรียกว่า ดูน้อยลงไปทีเดียวเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนมาในปริมาณที่สูงพอสมควรนะครับส่วนอื่นๆที่เป็นพวกต้นทุนขายค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยที่มีตัวเลขที่มากขึ้นในปีนี้ก็มาจากบิ๊กซีเกือบทั้งนั้นรวมไปถึงต้นทุนทางการเงินนี้ด้วยนะครับจากปีที่แล้ว111 ล้านมา 1,750 ล้านเลย นะครับ แต่ว่ากำไรของส่วนผู้ถือหุ้นก็เป็น 1,800 ล้านนะครับแต่ก็บอกแล้วนะครับว่ามีเรื่องของกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับ ส่วนธุรกิจ ของเขาเนี่ยถ้าเขาแยกมาตัวเลขมาให้นะครับก็เรื่องของสินค้าบริการทางบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็กำไรดีขึ้นนะครับจาก 475 ล้านมาเป็น 568 ล้านนะครับก็มีกำไรดีขึ้นนะครับก็ราวๆประมาณ เกือบๆ100 ล้านนะครับซึ่งเขาให้เหตุผลว่าส่วนใหญ่เกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วนะครับก็ประกอบกับมีต้นทุนพลังงานที่ลดลงแล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิตที่ดีขึ้นนะครับ ส่วน สินค้าบริการอุปโภคบริโภคนะครับกำไรนี่หล่นตุ๊บไปเลยฮะจาก340เหลือ86ล้านบาทนะครับแต่ว่า มันเป็นอย่างนี้ครับคือในไตรมาส 3 ปีที่แล้วมีรายได้อื่นจากการลดลงของหนี้สิน ที่บริษัทย่อยทางอ้อมต้องชำระให้กับผู้ถือหุ้นใหญ่ภายใต้สัญญาซื้อขายธุรกิจจำนวน344ล้านนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่รวมรายการนี้นะครับ ก็กำไรในไตรมาส 3 ปีนี้จริงๆก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการโฆษณาที่ลดลงด้วยเหมือนกันนะครับ ครับแล้วก็ กลุ่มสินค้าบริการทางเวชภัณฑ์และก็เทคนิคนะครับอันนี้ก็โตได้เหมือนเยอะเหมือนกันนะครับก็รู้สึกจะราวๆ90 ล้าน เลยทีเดียวนะครับ
อืมสวยครับ
อันนี้ก็มาได้เยอะเยอะเหมือนกันนะครับก็เขาชี้แจงบอกยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มสินค้า ทางเวชภัณฑ์และเทคนิคนะครับก็ประกอบกับความสามารถในการทำอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น ของธุรกิจยาและก็ธุรกิจโครงสร้างเหล็กชุบสังกะสีนะครับ ก็มี แสดงว่าหลายๆตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ทำกำไรให้มาดีขึ้นนะครับ
เอ๊ะมันใช่เหล็กอย่างเดียวหรือเปล่าวะพี่ขันติ
ค้าปลีกก็ อันนี้เหรอฮะ
มันอาจจะไม่ใช่เวชภัณฑ์ป่ะ
นี่แหละฮะ
อ่า
และเทคนิค
ไม่รู้ อืม มันอาจจะไปในเทคนิคเยอะกว่าหรือเปล่า margin ที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าเวชภัณฑ์มันจะจาก4เป็น8เลยเหรอมันจะกระเด้งกระโดดอะไรขนาดนั้นฮะ
นั่นสิเนาะ
ไม่น่าจะใช่มั้ง
ไม่แน่ใจครับ <laughs> เพราะว่า มันก็อาจจะไม่ได้ชี้แจง แบบ
ครับ
ชัดเจนเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าดูจากย่อหน้านี้ก็เห็นบอกเนี่ยฮะ ก็ทางเทคนิคเนี่ยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเนี่ยฮะมีงาน
มี backlog
ค้าง backlog จากไตรมาส 2ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ก็เข้าใจว่าอาจจะไตรมาส 2แล้วมา มีค้างมาแล้วก็มาบันทึกขายตอนไตรมาส 3ก็มีอันน่าจะมีส่วนเหมือนกันครับ ครับ
สวัสดีคุณบอสซ่าครับแล้วก็สวัสดีคุณนฤทธิ์ นะครับคุณนฤทธิ์บอกว่าเมื่อกี้ลองคำนวณ valuation Big C มันเหลือ upside น้อยจุง ครับใช้แม่23หรือแม่24นะครับ แม่24ก็เหลือ <laughs> ไม่เยอะแหละ23ยิ่งไม่มีเลยครับ
ผมคุณฮะไม่23ก็24แถวนี้ครับ ครับดู กำไรต่อ นี่ฮะ กำไรต่อหุ้นนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยผมตัวเลข กำไรต่อหุ้นอาจจะไม่ตรงกับที่เห็นใน ที่เขาประกาศนะครับคือผมเอาจำนวนหุ้น ที่ล่าสุดนะครับณวันนี้หารกำไรสุทธิย้อนหลังทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีช่วงที่มีการเพิ่มทุนขึ้นมานะครับช่วงกลางปีนะครับ2รอบถ้าจำไม่ผิด มันก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยกำไรต่อหุ้นน่ะถ้าไปเปิดมาเทียบจะไม่ตรงแต่ผมก็เอากำไรต่อหุ้นที่เรียกว่าเพื่อให้สะท้อนภาพว่ากำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยจะได้ดูง่ายนิดนึงนะครับแต่ถ้าท่านไปเปิดย้อนเนี่ยจะไม่ตรงนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าดูจากไตรมาสที่3นะครับก็จะขึ้นมา 0.452 นะครับแต่ว่าก็บอกนะฮะว่ามันก็มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนมาอยู่ก้อนหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ ก็ สังเกตว่ามันก็ กำไรเหมือนจะเรียกว่าจะ เพิ่มขึ้นนะครับในปี58แล้วก็59นะครับ จริงๆรู้สึกว่าจะมีอยู่ช่วงปีก่อนหน้าคือ56 55อะไรช่วงนั้นไปเขาก็มีฐานกำไรที่สูงอยู่ประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะครับ คือปันผลผมก็เลย คำนวณไม่ถูกเลยฮะก็เลย question mark ก่อนละกัน แต่ว่าปีนี้กลางปีมีปันผลไป 0.12 บาทต่อหุ้นนะครับ ก็อาจจะเทียบกับราคาหุ้นแล้ว ก็นะอาจจะดูแลดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับครับก็ ก็อาศัยการ ช่วยเหลือของเหล่านักวิเคราะห์อีกนิดนึงผมว่า น่าจะเห็นทิศทางของอนาคตเพิ่มขึ้นว่าจะไปยังไงนะ
ครับ
พรุ่งนี้น่าจะมีขึ้นหน้าหนึ่ง BJC อะไรนะ
กำไรอู้ฟู่ มโหฬาร
ประมาณนั้นกำไรเปรี้ยง อะไรประมาณ
กำไรเปรี้ยงฟ้าผ่า
นะฮะแล้วก็ไปอ่านกันนิดนึงนะครับว่าเปรี้ยงปร้างแล้วอนาคตจะมีอะไรมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ว่าอย่างวันนี้เราดูสดจากเซ็ตแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ ครับ นั่นสิฮะ <chuckles>
ในช่องแชทเนี่ยยังคุยเรื่อง
ก็
BPP กันอยู่เลยฮะ
อ๋อ BPP
YouTube พอดีผมเคยมีพี่อยู่ท่านหนึ่งครับที่รู้จักกันเขาให้ผมดูหน่อยเพราะว่า
<laughs> ครับ
โบรกเกอร์ที่เขาให้ IPO มาบอกว่า จองได้ แบบไม่มีกั๊กด้วย ใช่ผมก็เลยเอ้าถ้าแบบนี้เนี่ยถ้ามาถึงพี่แบบไม่มีกั๊กเนี่ยผมว่ามันเป็นหุ้นที่น่าจะเหลือๆแล้วล่ะ
เป็นโอกาสหรือความเสี่ยง
ใช่ผมก็เลยลองเข้าไปดูข้อมูลปี57 58มันมีอะไรบางอย่างที่ตัวเลขทางการเงินผมไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่
เอาเหรอฮะ
มันค่อนข้างดูดีเกินไปแล้วก็ จำไม่ได้พี่สันติว่ามันคืออะไรแต่ว่าก็ได้ถ่ายทอดข้อมูลนั้นในทางโทรศัพท์แล้วผมก็ลืมไปเลยว่าผมไม่ได้พูดกับใคร แต่ได้พิมพ์ไว้สั้นๆว่าถ้าต่ำกว่า20
ครับ
บาท IPO นะก็จะดูน่าสนใจ
อืมครับ
คุณแฮร์รี่ลีฟครับประกาศงบ Big C กับ BJC ไปแล้วครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพี่เทพครับ
ครับ3ตัวแล้วครับเหลือตัวเดียวครับ
ครับเหลือตัวสุดท้ายครับเอาเลยครับสวัสดีคุณเหน่ง CW สวัสดีคุณไทยทูครับ คุณเหน่งขอบคุณมากสำหรับการที่แนะนำคนมาเรียนในช้อนหุ้นเด็ดนะครับก็ปากต่อปากครับอาศัยปากต่อปากครับ
ครับ
ครับ ผมไปโพสต์ใน Facebook มาพี่เห็นติบอกว่าเหลือ5ที่สุดท้ายนะครับช้อนหุ้นเด็ดวันที่30 นี้
อ๋อ
คือส่วนใหญ่จะ ถามกันมากกว่าไม่ค่อยได้ประกาศออกไป
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่กล้าประกาศด้วย มัน
โอเคฮะ
ไม่รู้ว่าเดือนนี้ยังไงอะไรเงี้ยก็ครับ ต้องขออภัยท่านทุกท่านด้วยที่เตรียมตัวไม่ทัน
ครับ
ครั้งหน้าจะประกาศแต่เนิ่นๆครับ
ครับ
ครับ
อา